มีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว ยอดธุรกิจต่อปี 300 ล้านบาท ทำไมถึงมาทำแอมเวย์วันนี้เอิญจะมาสัมภาษณ์คุณวันชัย รุ่งภูวภัทรเจ้าของธุรกิจสีไทยฟู้ด ปัจจุบันมียอดธุรกิจต่อปี 3,000 ล้านบาท เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะว่า เพราะอะไรคุณวันชัยถึงตัดสินใจมาทำแอมเวย์อยากรู้ว่าเพราะอะไรคุณวันชัยถึงทำแอมเวย์เหรอคะ
ครับก็จริงแล้วผมเจอแอมเวย์ตั้งแต่ตอนปี 2544 ปลายปีแล้วก็ได้ มีโอกาสฟังเรื่องราวของธุรกิจแอมเวย์
อืม
ตอนที่ฟังแอมเวย์เนี่ยคนเล่าเนี่ยเขาเล่าแค่5 นาทีเขาไม่ได้เล่าเยอะเขาเล่าว่า ธุรกิจแอมเวย์เนี่ยในต่างประเทศเนี่ย มีคนที่มียอดธุรกิจปีหนึ่งเป็น 40,000 ล้าน ไม่มีลูกจ้าง
อืม
ในประเทศไทยเนี่ยมีจ่ากับพยาบาลอยู่คู่หนึ่งอยู่ชลบุรีทำแอมเวย์15
อืม
ปี มียอดธุรกิจแอมเวย์ประมาณ 2,000 ล้านไม่มีลูกจ้าง
อืม
ซึ่งเขาเล่าอย่างเงี้ย
แล้วเรา
เล่าแป๊บเดียวเอง
อืม
แต่ตอนนั้นน่ะธุรกิจเราอ่ะประมาณ200กว่าล้าน เขาบอก 2,000 ล้านไม่มีลูกจ้างแต่เรา200 ล้านเนี่ยเรามีลูกจ้างประมาณ200
จ้ะ
คนเราก็เลยอยากรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่แล้วเลยได้มีโอกาสนั่งฟัง
อืม
เขาก็เล่าแผนธุรกิจให้ฟังอยู่ประมาณสัก5 นาทีฟังเสร็จแล้วก็เลยขอมาสมัครด้วยความที่อยากสมัครอยากเอามาเปิดบริษัทอยากไปศึกษาเพื่อจะออกมาเปิดบริษัทขายตรงของตัวเองอยากเรียนแบบธุรกิจแอมเวย์ อยากศึกษาระบบแล้วก็มาเปิดขายตรงของตัวเอง
อืม
ในตอนนั้นไม่ได้มีอารมณ์ที่คิดว่าจะทำแอมเวย์พอเข้ามาศึกษาระบบ พอมาเห็นแอมเวย์ช็อป ซึ่งสมัยนั้นแอมเวย์ช็อปมีอยู่ประมาณ20กว่าสาขาตอนนั้นแค่เห็น20กว่าสาขา
ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าหลังจากศึกษาเสร็จเราไม่คิดจะทำอีก เพราะว่ามันมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบหมดแอมเวย์เปิดช็อปมีสินค้าที่หลากหลายเราไม่ต้องมาพัฒนาสินค้าเอง
ทำไมอ่ะอืม อือหือ
ไม่ต้องมาพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์เอง
อือหือเขาทำให้หมดแล้ว
ไม่ต้องมาพัฒนาระบบจัดส่งคือสารพัดระบบที่มันจำเป็นต่อการดำเนินธุรกิจแอมเวย์สร้างไว้เสร็จหมด กลายเป็นแพลตฟอร์มที่มูลค่ามหาศาลในต้นทุนค่าสมัคร900พอรู้สึกแบบนั้นปั๊บเนี่ยก็2 เดือนถัดจากนั้นเราก็บอกกับคนที่ชวนเลยว่าเราไม่เปิดบริษัทเองแล้วนะ จะทำแอมเวย์แล้วก็คงไม่ได้ทำเล่นๆจะทำเป็นธุรกิจที่ไม่ได้จะประสบความสำเร็จแค่รายได้เดือนละแสนแต่ต้องการรายได้เยอะก็อันนั้นก็คือเรื่องราวที่เจอแอมเวย์เดี๋ยวแป๊บเดียวผ่านไป22 ปี
22 ปี
ครับมีองค์กรอยู่ คร่าวๆน่าจะสัก 2-3 แสนคนมั้งยอดธุรกิจแอมเวย์ต่อปีภายใต้องค์กรเนี่ยก็น่าจะรวมๆอยู่แถวๆสัก 5,000 ล้าน
สมมติว่าเทียบธุรกิจแอมเวย์กับธุรกิจที่ทำอยู่
วันนี้สีไทยก็ผ่านมาร่วม40 ปีละประมาณเริ่มตั้งแต่2523 ปีนี้ 67 กี่ปีอะไปลบกันเองแล้วกันล่าสุดธุรกิจก็อยู่ราวๆสักแถวๆ
อืม
1,800 2,000 ล้านแถวๆนี้
นะคะ
มันก็มีต้นทุนมีปัญหามีค่าใช้จ่ายมีอะไรเยอะแยะมากมายซึ่งในประมาณสักปี62เราก็ตัดสินใจขายหุ้นออกไปประมาณ 70% ลดสัดส่วนการถือหุ้นเหมือนเป็นการ exit ตัวเอง ออกมาจากธุรกิจที่มันยากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ยังคงเหลือธุรกิจแอมเวย์ที่เอาไว้เป็นงานอดิเรกคลายเครียด
Exit ค่ะ ก็คือ เป็นงานอดิเรก
ได้
อื
แล้วก็ได้มีโอกาสช่วยเหลือผู้คนทำตัวเราให้เป็นคนแก่ที่
ม
มีมูลค่าเพิ่มมันก็มีความสุขในชีวิตเราได้เห็นผู้คนที่เราเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น
อืม
โดยใช้เครื่องมือที่ว่าเรียกว่าธุรกิจแอมเวย์
แล้วในมุมมองที่หลายคนบอกว่าแอมเวย์ขายฝันคุณวันชัยคิดยังไงคะ
เอาตรงๆนะผมมีลูกน้องปัจจุบันเนี่ยพนักงานผม600คนหลายคนทำงานกับผมตั้งแต่เริ่มต้นจบมาทำงานแล้วก็อยู่กับบริษัทจนเกษียณธุรกิจสีไทยอะผมขายฝันให้เขาไม่ได้ หนูเข้าใจไหมแต่คำว่าขายฝันเขาไม่ได้แต่คำว่าเขาจะต้องทำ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 ผมให้เขาได้เท่าที่สามารถให้ได้ ไม่ใช่สามารถให้เขาเท่าที่เราอยากได้ แล้วที่สำคัญก็คือเลี้ยงเขาไม่ได้ตลอดชีวิตถึงวันหนึ่ง60เขาก็เกษียณเขาก็ต้องจากยิ่งตอนนี้รูปบริษัทเราเป็น corporate ด้วยผมขายหุ้นมีกองทุนเป็น private fund มาถือหุ้น 70% คนที่ผมรักอยากจะดูแล
เราให้เขาไม่ได้
เราก็ทำไม่ได้
อืม
ไม่อยากให้เขาเกษียณ เขาเกษียณแล้วเรารู้ว่ารายได้เขาจะลดตัวพอเป็น แอมเวย์เราให้เขาเท่าที่เขาอยากได้ไม่ใช่เท่าที่เราให้ได้ซึ่ง
ค่ะ
มันก็มีคนที่เราขายฝันเขาแล้วฝันเขาก็เป็นจริง
อืม
เยอะแยะมากมายงานบริษัท ฝันเรายังขายเขาไม่ได้เลยใช่ไหมอ่ะเขาสมัครเข้ามาทำงานเขาบอกเขาอยากเป็นเจ้าของบริษัทแบบเราเราบอกทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมึงจะได้เป็นเจ้าของเราขายไม่ได้ด้วยซ้ำไปฝันคือบางคนเข้ามาทำงานเขาลองเข้ามาทำงานเสร็จเขาประกาศว่าเขาจะเป็นเจ้าของบริษัทแบบนายวันชัยอย่างเงี้ยไอ้นี่อนาคตน่าจะไม่มีแล้วแหละ เพราะเราต้องเริ่มไม่ไว้ใจมันแล้วว่ามึงจะมาเอาอะไรกับกูไหมคือฝันเรายังไม่ให้เขาฝันเลยประเด็นมันอยู่ที่
อืม อ่า
เราอยากได้อะไรกันจริงๆแล้วธุรกิจแอมเวย์นี่เป็นธุรกิจที่ดีถ้ามันทำให้คนมีฝัน แล้วแต่ความเข้าใจแต่สมมติว่าไม่เข้าใจเลยลองเอาตัวเองเข้ามาศึกษาก่อนไหมคือถ้ามันเป็นฝันที่ขายแล้วมันมีความเป็นไปได้เราก็ลองมาทำดูถ้าเรารู้สึกฝันแบบที่เราฝันอยู่เนี่ย เรามีฝันนะแต่มันเป็นไปไม่ได้
อืม
อย่างมากเราก็ หลบออกไป คือเอาจริงๆธุรกิจทั่วๆไปมันยากที่จะทำสำเร็จแล้วไร้กังวลสำเร็จแล้วสำเร็จอีกสำเร็จแล้วยังต้องพยายามรักษาความสำเร็จไปเรื่อยๆในขณะที่ผมทำแอมเวย์ผมลงทุนกับแอมเวย์เนี่ยด้วยเวลาแล้วก็ทำอยู่ประมาณสัก4 ปี แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำงาน20 กว่าปี ไร้กังวลแบบสุดๆต้องบอกว่าไร้กังวลแบบสุด ในขณะที่สีไทยเนี่ยทำมา40 กว่าปีขนาดขายหุ้นออกไป 70% ตัวเองถืออยู่เหลือแค่30นะทุกวันนี้ยังมีเรื่องกังวล ร้านอาหารร้านเนี่ย ที่นั่งอยู่เนี่ยซื้อแฟรนไชส์มาทั้งหมด เฉพาะค่า master franchise 15 ล้านลงทุนรวมตกแต่งเครื่องไม้เครื่องมือบริษัทเนี้ยทุนจดทะเบียน25 ล้านเปิดมา 5-6 ปีละ ยังมีขาดทุนสะสมอยู่ ผมทำแอมเวย์เสร็จภายใน 3-4 ปี 4 ปีทำเสร็จแล้ว แล้วก็รับเอินแอมเวย์มาเรื่อยๆเที่ยวกับแอมเวย์มาปีหนึ่ง 3-4 หน 3-4 ปีที่มีโควิดตั้งแต่62 ปี 2562 63 64 65 66 4-5 ปีเนี่ยเงินแอมเวย์โอนเข้ามาน่าจะประมาณ70 กว่าล้าน ซึ่งช่วงมีโควิดนี้ไม่ได้เจอใครห้ามเจอด้วยลูกไม่ให้เจอใครเพราะเราแก่ ถ้าใครมีฝันลองเข้ามาดูแล้วกันไม่มีไม่เป็นไร ถ้าไม่มีเข้ามาแล้วอาจจะมีก็ได้นะ
ใช่เลย
เหตุที่คนส่วนใหญ่ไม่มีฝันเนี่ย
เพราะไม่กล้าฝัน
มันไม่กล้าฝันบางทีมันไม่มีข้อมูลให้ฝัน จะฝันว่าฉันจะมีรายได้เป็นล้าน แค่คิดก็ไม่กล้าแหละ
ไม่ได้แล้ว
แค่คิดก็ไม่กล้าแล้ว
ใช่ ขอบคุณคุณวันชัยมากเลยค่ะสำหรับใครที่อยากมาจอยธุรกิจด้วยกัน
ขอบคุณครับ
หรืออยากมีรายได้เสริมอีกกระเป๋า ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ เพราะเรามีทีมสอนแบบจับมือทำสามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ